สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชม ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 วันนี้นะคะ ขอเริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะคะ วันนี้ได้มาใหม่เยอะเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะ เป็นพระสมเด็จด้านหลังมีเขียนเป็นคำว่าโตนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ นี่พระสมเด็จด้านหลังน่าจะเป็นเจ้าพ่อกวนอูนะคะ องค์นี้ รายการที่3นะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ หลวงปู่ทิมฉลองอายุครบ8รอบนะคะ นี่เหรียญคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ พระสมเด็จนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพวกสมเด็จสายวังไหมคะ ปิดทองเยอะๆสวยๆนะคะ เพราะว่าหนูก็ได้มาพร้อมกับพระที่ติดพลอยเยอะๆเหมือนกันนะคะ เขาน่าจะชอบสะสมนะคะ อันนี้เป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ เป็นพระศรีอาจอาริยเมตไตรนะคะ อันนี้เป็นวัดไร่ลพบุรีปี 2552 นะคะ น่าจะเป็นแบบว่าพระโซนบ้านๆนะคะ แบบนี้รายการที่6นะคะ ไม่ค่อยรู้จักเหมือนกัน ต่อไปรายการที่7นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเสมาหลวงพ่อทวดนิรันตราย 2559 นะคะ เป็นเหรียญสร้างใหม่นะคะ น่าจะเป็นเหรียญสร้างใหม่นะคะ นี่ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิม ด้านหน้าเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะ สวยๆเลยนะคะ หน้ากากทองแดง องค์พระผิวรุ้งนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ เสมาเศรษฐี เรื่องลือหลวงพ่อบุญเหลือ เขมโก วัดจำปาจังหวัดอยุธยาโรงยาไว้หายไปแล้วพระโรงยาลายธงชาตินะคะโรงยาลายธงชาติเป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาปี2563นะคะอันนี้จังหวัดอยุธยานะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดรู้จักนะคะนี่ก็สวยนะคะเหรียญ เป็นน่าจะเหรียญสร้างรุ่นใหม่เนาะเนี่ยหลวงพ่อบุญลือนะคะบุญลือ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะเป็นพญาครุฑนะคะพร้อมที่เหน็บแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นร5นะคะนี่ สวยๆนะคะ เป็นรายการที่9นะคะได้มาแบบนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปรายการที่10เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดปี2552นะคะ เม็ดแตงนะคะอันนี้เป็นเม็ดแตงนะคะได้ไป2เหรียญแบบนี้เลยนะคะเนื้อเขาเรียกเหมือนว่าเนื้อผิวซาตินนะคะทองแดงกับทองเหลืองนะคะ นี่เป็นชุดกล่องเม็ดแตงนะคะรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะเป็นแหวนหลวงพ่อพัดนะคะวัดห้วยด้วนปี2560นะคะ นี่ถ้าหนูใส่ได้หนูเก็บไว้เลยนะหนูบอกเลยแต่พอดีว่าใหญ่ไปหน่อยนะคะ นี่เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่11นะคะวงใหญ่มากเลยนะพี่ใหญ่กว่านิ้วโป้งหนูอีกอะ ใหญ่นะคะเป็นไซส์น่าจะไซส์ผู้ชายเลยนะคะอันนี้ เนี่ยแหวนหลวงพ่อพัดพร้อมกล่องเดิมนะคะรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะเป็นพระหูยานนะคะเนื้อผิวนี่จะมีความแบบออกสีแดงๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็นพระสมเด็จ มีฝังเม็ดพลอยนะคะแล้วก็ด้านหลังฝังตะกรุดปิดทองนะคะ เป็นรายการที่13ต่อไปรายการที่14นะคะเป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังนะคะผิวขรุขระรายการที่14นะคะ รายการที่15นะคะพระสมเด็จด้านหลังนี่จะเป็น เขาเรียกว่าพระ ซุ้มกอนางพญา ผงสุพรรณพระแบบว่ารวม5องค์นะคะด้านหลัง เป็นรายการที่15นะคะ อันนี้ไว้เปิดไปกัน รายการที่16เหรียญที่ระลึกครบ8รอบนะคะเหรียญพระนาคปกครบ8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่16นะคะ รายการที่17เหรียญพระอาจารย์ต้อมนะคะวัดท่าสะแบงเหรียญมหาโชคด้านหลังเป็นพญาครุฑนะคะ รายการที่18นะคะเหรียญมหาเศรษฐีหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะคะแต่เหรียญนี้ออกวัดหนองหอยจังหวัดลพบุรีด้วยนะคะจัดสร้างเป็นเหรียญที่ระลึกสร้างอุโบสถปี2565นะคะทันหลวงพ่อพัดนะคะ ให้ดูหน้าเหรียญนี่ หน้าเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะชื่อเหรียญมหาเศรษฐีนะคะ ลงยาจีวร เป็นรายการที่18นะคะ พระรอดเดี๋ยว รายการที่19นะคะเป็นพระรอดนะคะ รายการที่20เป็นกำไลนะคะกำไล รุ่นรวย ทั้งโคตรนะคะมีต่อวสอนะคะตัวยันอักขระคมชัดนะคะแบบนี้เลย นี่ รายการที่20นะคะ รายการที่21เหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะช้างสามเสียนรศ127นะคะสยามรัฐเป็นเหรียญ1บาทนะคะ รายการที่22เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะต่อโค้ด99รอบเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ปี2536นครราชสีมานะคะ รายการที่23นะคะรายการที่23เป็นพระ ผงสุพรรณนะคะพระผงสุพรรณนะคะองค์นี้เป็นรายการที่23นะคะ รายการที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะด้านหลังแตงโมนะคะ รายการที่ 15 นะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อโค้ด 99 รอบเมตตามหานิยมวัดบ้านไร่ปี 2536 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันดวงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยนะคะ รายการที่ 27 เป็นรูปหล่อเนื้อผิวทองเหลืองเก่าหลวงปู่ดู่วัดสแกปี 2522 นะคะ ใต้ฐานเป็นรอยตะไบนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ พระผงของขวัญหลวงพ่อปากน้ำด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ คมชัดสวยๆเลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะเนี่ยพระสมเด็จหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ อันนี้รุ่นไหนไม่รู้นะคะ พร้อมกล่องเดิมนะคะ ได้มาแบบนี้เลยเปิดให้ดูด้านหน้านะคะ น่าจะคล้ายๆกันนะคะ แต่หนูแกะไม่ออก เอาเป็นว่าดูแบบนี้ไปก่อนนะคะ พี่ไปแกะเองนะคะ นี่ เป็นพร้อมกล่องเดิมนะคะ รายการที่ 29 ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์ นี่มีโรยมวลสารติดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนี่เป็นเหมือนดอกไม้นะคะ เป็นรายการที่ 30 รายการที่ 31 นะคะ เป็นสมเด็จโตด้านหลังนี่จะน่าจะเป็นคาถาชินบัญชรนะคะ อันนี้ รายการที่ 31 รายการที่ 32 นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ สวยๆ คมๆ เนื้อผิวเก่าๆ นะคะ เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 33 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาส 18 ด้านหลังตัวยันอักขระเต็มนะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นพระปิดตาด้านหลังแบบนะคะ เป็นพระปิดตาด้านหลังแบบที่เนื้อผิวพระนี่จะมีคราบลักปิดทองนะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อชุบรักออกสีแดงๆด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รุ่นปลอดภัยปี 2534 นะคะ รายการที่37นะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะขอบไข่ปลานะคะพ่อเงินพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่38นะคะเป็นพระซุ้มกอด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดนะคะ รายการที่39นะคะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะเนื้อผิวนี่จะมีความ ออกสีแดงๆและตรงนี้มีเหมือนตัวยันนะคะนี่ มีรอยกดเหมือนตัวยันนะคะองค์นี้เป็นรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะเป็นเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะนี่ด้านหลังตัวยันคมชัดแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จนี่ใส่กรอบมาเก่าๆให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะองค์นี้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ ใส่กรอบมาแล้วแบบนี้เลยนะคะเป็นกรอบเลสนะคะองค์นี้รายการที่42นะคะ รายการที่43เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีนะคะ วัด ป้อมรามัน2565นะคะจังหวัดอยุธยาด้านหลังเป็นยัน5แถวนะคะ รายการที่44นะคะเป็นพระสมเด็จนางพญานะคะ พระนางพญานะคะรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าอกนูนๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่45นะคะเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นมงคลวิเศษวัดเย็นสนิทธรรมารามจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เหรียญเสมาหลวง พ่อทวดนะคะ นี่ด้านหลังนะคะเขียน หลวงพ่อสนองชาตินะคะน่าจะเป็นคนปลุกเสกนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ต่อไปรายการที่46นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านมีรอยปิดทองตรงองค์พระด้านหลังโรยมวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่47นะคะเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามไม่ใช่เหรียญนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะเรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวมาให้เรียบร้อยเลยนะคะองค์นี้ รายการที่ 48 นะคะ เป็นพระกิ่งการบินทหารบกนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือน เขาแจกหรือยังไงมานะคะ เนี่ยเป็นพระกิ่งปี 2550 นะคะ มีรูปตาสัญลักษณ์นะคะ นี่พระกิ่งหน้าคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใต้ฐานก็จะมีรอยฝังกิ่งต่อโค้ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ รายการที่ 49 องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัว รายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุนะคะ จมูกมีรอยแตะนิดหน่อยแต่ด้านหลัง ทุกอย่างคมชัดเหมือนเดิมนะคะ เจริญพรบารมี 89 นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีปี 2554 นะคะ เหรียญนี้เลขโค้ดก็สวยนะคะ 1682 นะคะ นะ 168 เฉยๆก็รวยแล้วนะพี่มี 2 เบิ้ลมาอีกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะ น่าจะเป็นนั่งพานนะนี่ ออกแบบมาสวยงามนะคะ ลงยาสีฟ้าแดงนะคะ เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ สามารถโทรติดต่อโดยตรงแอดไลน์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ